สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับซีน้อยร้อยเกษตรนะครับ ผมจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่รกร้างนะครับ ที่รกเขาเรียกยังไงนะ รกหมดเลยนะครับ มีต้นไม้ต้นอะไรมากมาย แต่ตอนนี้เขาได้ปรับปรุงพื้นที่ เพื่อจะทำการเกษตร และสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น มาดูนี่ครับ เห็นไหมครับผม ผมได้เจองูหลาม หรือว่างูเหลือม ติดกัดอยู่หนึ่งตัวครับผม นี่นะครับนี่เห็นไหมครับผม ขนาดประมาณ เท่าไหร่นะ ประมาณแขนหนึ่งได้ครับผม ขนาดหนึ่งแขน น่ากลัวมากเลยครับผม ผมคิดว่าน่าจะไม่เจอแล้ว แต่มันยังได้เจออีกนะครับ นี่ครับผม มาดูกันใกล้ๆครับผม นี่ครับ ติดอวนนะครับ ตอนนี้น้องมดกำลังทำการประดิษฐ์ศึกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องแกะให้เขาหน่อย โอเคนะครับ จะแกะยังไงเนี่ย โอเคครับผม และนี่เรามาดูกันนะครับ ว่าถ้าน้องเหลือมไม่ติดอวนนะครับ เมื่อกี้ถ้าน้องเหลือมไม่ติดอวน อะไรจะเกิดขึ้นครับผม นี่ครับ สัตว์ผมเลี้ยงไว้ก็พอสมควรนะครับ อาจจะเข้ามาในนี้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ไก่ต๊อกกำลังไข่อยู่ด้วยนะครับ ไก่ต๊อกห่าน แล้วก็เป็ดนะครับ เริ่มจะออกไข่กันแล้ว ถ้างูเหลือมเข้ามาเนี่ย รับรองได้ครับผม 1ไก่ตกใจ 2อาจจะเป็นชีวิตของไก่เหล่านี้นะครับ ดีแล้วที่เขาติดอวน ถ้าเขาไม่ติดอวนนี่แย่เลยครับผม นี่นะครับ วัยรุ่นกำลังสะร้องกันเลยนะครับผม โอเคครับผม ไม่มีอะไรมากแค่มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ